เป็นนายตนเอง เร่งสร้างสิ่งใหม่ ใส่ใจประชาชน ถ่อมตนอ่อนน้อม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเขมราฐ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 456 หมู่ที่ 7 ถนนกงพเนียง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี รับผิดชอบดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชน 81,273 คน ในพื้นที่ 9 ตำบล 123 หมู่บ้าน มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 10 แห่ง บุคลากรสาธารณสุข 92 คน โดยมีข้าราชการ 41 คน พนักงานกระทรวงสาธารณสุข 44 คน ลูกจ้างชั่วคราว 7 คน การดำเนินงานสร้างสุขขององค์กร นำโดยนายไพรัตน์ จันทพันธ์ สาธารณสุขอำเภอเขมราฐ เป็นประธานขับเคลื่อนความสุขขององค์กร
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเขมราฐนะครับได้ มีการดำเนินการตาม นโยบาย ความสุขขององค์กรนะครับซึ่งเราก็ได้มีส่วนร่วมมีกิจกรรมสร้างความเป็นกันเอง กับ ทีมงานทุกระดับทั้งในระดับอำเภอระดับตำบลรวมทั้งภาคีเครือข่าย ซึ่งเราก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องแบบครอบครัวเดียวกัน มี ทุกข์ ร่วมทุกข์มีสุขร่วมเสพนะครับเราเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขซึ่งกันและกัน
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเขมราฐ ได้จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และทีมสร้างสุขขององค์กร เพื่อทำหน้าที่ขับเคลื่อนความสุข และเป็นแกนนำความสุข Happy Eight ในองค์กร โดยกิจกรรมที่ทีมสร้างสุขขององค์กร ได้ดำเนินการขับเคลื่อนมาแล้ว ดังนี้ 1. การร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาหน่วยงาน ภายในคปสอ.เขมราฐ และภาคีเครือข่าย หน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจในอำเภอ 2. กิจกรรมตักบาตรฟังเทศนา เพื่อพัฒนาจิตใจของบุคลากรในองค์กร 3. กิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ 4. การสืบสานการดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงามขององค์กร 5. กิจกรรมที่สร้างความสุขร่วมกับชุมชน โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการแบ่งปันความสุข 6. กิจกรรมสร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน เพื่อเติมความสุขให้กับบุคลากร เช่น การมอบของขวัญวันเกิด การส่งเสริมการออม เป็นต้น 7. องค์กรร่วมขับเคลื่อนงานคุณธรรม จริยธรรม เพื่อส่งเสริมให้บุคลากร มีความสุขแบบไม่โกง 8. การพัฒนางานตามเกณฑ์คุณภาพขององค์กร เช่น PMQA รพ.สต.ติดดาว เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สร้างความรัก ความสามัคคี ความสุขของบุคลากรในองค์กร ให้มีความสุขในการทำงาน ซึ่งอำเภอเขมราฐได้พัฒนารพ.สต.ติดดาว ครบทุกหมวด ทุกรพ.สต.และได้รับรางวัลรพ.สต.ติดดาวอวอร์ด ระดับเขตสุขภาพที่ 10
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รพ.สต.แก้งเหนือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี รพ.สต.แก้งเหนือได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอกตามหลัก 5 ส เพื่อให้ผู้มารับบริการและผู้มาติดต่อประสานงานมีความประทับใจ เจ้าหน้าที่มีความสุขในการทำงาน โดยมีการแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วน สวยงามตามมาตรฐานรพ.สต. 5 ดาว 5 ดีอวอร์ด เขตสุขภาพที่ 10
จากกิจกรรมสร้างสุขที่ทีมงานร่วมกันขับเคลื่อนนั้น เพื่อให้บุคลากรในองค์กรมีความสุขในการทำงาน โดยเป้าหมายการพัฒนาในปีต่อไป คือนำผลการวิเคราะห์จากการประเมินความสุขบุคลากร และสุขภาวะองค์กร จากปีที่ผ่านมา มาร่วมกันจัดทำแผนในการพัฒนาองค์กร เพื่อเป้าหมายให้เป็นองค์กรแห่งความสุขที่เสริมสร้างความสุขในการทำงานของบุคลากรในองค์กรที่ยั่งยืน ทั้งกาย ใจ จิตสังคม จิตวิญญาณ และปัญญา
สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจด้วยนะครับโดยเราเน้นนะครับให้ประชาชนมีสุขภาพดี เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีความสุขเพื่อระบบสุขภาพเราจะมีความยั่งยืนต่อไปนะครับ ในโอกาสอันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานบุคลากรในองค์กรสาธารณสุขอำเภอเขมราฐทุกคนนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆมีส่วนร่วมในการสร้างความสุขร่วมกันกับทุกๆท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้สวัสดีครับ